ทุกคน <laughs> ปิดกล้องดีกว่าทุกคนวันนี้เราจะมาสอนโหลดเกมยันเดเระก็คือเกมนี้ทุกคน นี่เกมนี้เลยไม่รู้พวกมึงอยากโหลดไหมกูก็จะ สอนโหลดพวกมึงเองก่อนแรกก็กดไปที่ YouTube สิครับผม เดี๋ยวกูยังไม่ได้สอนคนเลย รอแป๊บอินเทอร์เน็ตมัน ทุกคน เราก็ เข้ามาที่ช่องนี้เลยทุกคนไปพิมพ์นะทุกคน นี่ช่องนี้ คนดู แล้วจดในกระดาษ นะทุกคนแค่นี้พอ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปจนเจอคลิปนี้ นี่คลิปนี้คลิปนี้ คลิปนี้คลิปนี้ทุกคน นี่คลิปนี้เลย แล้วเราก็ อ้าว กดเข้าไป กดเข้าไป แล้วก็กดไปตรงนี้ กดเข้าไป เลื่อนลงมา แล้วก็กดไอ้ตรงสีฟ้าฟ้าเนี่ยทุกคน กดเข้าไป ไม่ต้องไปฟังมัน แล้วก็ แน่พื้นที่53ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะจ๊ะไม่เกี่ยวแล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลด ก็คืออันนี้เนี่ย กดเข้าไป กด จากนั้นเราก็กดไปตรงนี้ครับ กดแค่นี้ แค่นี้ครับ พอโหลดเสร็จมันก็ อันนู้นต่อ นะครับ เข้าใจบอ แค่นี้ว่ะ จากนั้นเราก็จะได้เป็น เกมนี้มา เข้าไป นี่เราก็จะได้แบบนี้มาเลย จ้ะ นี่ทุกคนแบบนี้ กูเล่นให้ดูสักรอบนะทุกคน กูไม่ได้ใจดีนะกูเล่นให้พวกมึงดู เฉยเฉย ทำมันนางเอกไปได้ นี่แน่ <laughs> ไปด้วย พอเสร็จใช่ไหมเราก็ไปกันสิครับ นี่มาสำรวจทางนี้ ไม่มีอะไร ก็ไป ทางนี้ ไม่มีอะไร ก็ออกสิครับ เป็นรองเท้าไม่ได้กูก็ช่างแม่ง อุ้มมานี่ได้นะทุกคนแค่กด R จากนั้นเราก็จะเอามันไปทิ้ง นี่ บ๊ายบาย อ้าว แม่งกูตลก นี่ นี่ เฮ้ย มันหายไปแล้วทุกคน เอา ไปเอาศพอื่นก็ได้ทุกคน นี่สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์นะบ๊ายบาย กูดบายนะทุกคนบ๊ายบาย บาย